สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ คาบนี้เป็นคาบวิชาสังคมศึกษานะคะ มาพบกับคุณครูวิภาดาสังทองเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในหัวข้อเรื่อง ประโยชน์ของการออมเงินค่ะ คาบเรียนที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและวิธีการออมเงินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความหมายของการออมกันอีกสักรอบค่ะ จำได้ไหมคะ การออมหมายถึงอะไรคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ การออมนะคะก็คือการนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาเก็บสะสมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตนะคะ ซึ่งเราสามารถออมเงินได้ โดยการนำเงินที่เหลือใช้ไปหยอดในกระปุกออมสิน หรือฝากไว้กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูประโยชน์ของการออมเงินนะคะ วันนี้คุณครูมี1บทเพลงมาให้นักเรียนฟังค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร่ ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะ ถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้าง เก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพี แต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร่ ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะ ถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้าง เก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพี แต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ
จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงการออมเงินนะคะ สนุกใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นบทเพลงที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็แฝงไปด้วยข้อคิดแล้วก็ประโยชน์มากมายเกี่ยวกับการออมเงินเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์ของการออมเงินกันค่ะ คุณครูจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ เรามาดูหัวข้อแรกค่ะ ข้อแรกนะคะ ประโยชน์ของการออมเงินก็คือ จะทำให้เราเนี่ยมีเงินเหลือเก็บค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ ยกตัวอย่างเช่น นำไปซื้ออุปกรณ์การเรียน นำไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น หรือว่านำไปซื้อสิ่งของที่เราต้องการได้ค่ะ นอกจากนี้สามารถนำไปใช้จ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลในยามที่เราเจ็บป่วยได้อีกด้วยค่ะนักเรียน 2 นะคะ ก่อให้เกิดคุณธรรมในการออมเงินค่ะ โดยคุณครูจะแบ่งออกเป็น 4 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ฝึกให้เราเป็นคนประหยัด รู้จักอดออมและเก็บหอมรอมริบค่ะ 2. ฝึกความรับผิดชอบที่จะออมเงินในแต่ละวันนะคะ 3. มีความซื่อสัตย์สุจริต จากการนำเงินเหลือใช้มาเก็บหอมรอมริบนะคะ และไม่นำไปใช้ในยามที่มันไม่จำเป็น และข้อ 4 ค่ะ ฝึกความเป็นระเบียบวินัยนะคะ ในการที่จะต้องวางแผนในการใช้จ่ายเงินในแต่ละครั้งค่ะ คุณธรรมเหล่านี้เป็นการสร้างนิสัยที่ดีให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนเติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคต รู้จักประหยัดและสร้างวินัยให้กับตนเองนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูทุกคนสามารถทำได้ เก็บหอมรอมริบทีละเล็กทีละน้อย และสักวันเราก็จะมีเงินเก็บเป็นของตัวเอง ใครยังไม่เริ่มออม วันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะคะ คุณครูขอเชิญชวนเด็กๆของคุณครูทุกๆคนนะคะ มาออมกันวันละเล็กวันละน้อย 1 บาท 2 บาท 5 บาท หรือ 10 บาทก็ได้นะคะ ตามกำลังที่เรามีนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย